กับวันนี้นะคะ ราคาที่อ้อนจะมานำเสนอนี่ก็คือโอ้โหคุณผู้ชมขาพลาดนี่คือโอ้โหไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ 2.5J ปี 2013 คุณผู้ชมขาได้เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้สงวนราคาอยู่ที่ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวันแอนที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้เราอยู่กันที่สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้อ้อนมีกระบะนะคะที่เป็นที่นิยมนะยอดขายถล่มทลายนะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ยอดฮิตนะคะ แล้วก็โอ้โหฮิตติดเทรนด์อันดับหนึ่งแน่นอนนะคะสำหรับเจ้ารุ่นนี้เขาเคยเป็นครั้งหนึ่งนะเขายังเป็นที่ไม่ใช่ครั้งหนึ่งหรอกคุณผู้ชมค่ะณตอนนี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่สำหรับรุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ 2.5J เกียร์ธรรมดาปี 2013 นะคะ คันนี้เป็นสีนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีบอลทองนะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อ้อนจะมาบอกว่าคันนี้รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ แล้วก็สวยยังไงดียังไงนะคะหนึ่งเลย คันนี้นะคะเป็นรถกระบะใช้งานที่ตอบโจทย์ในด้านของ 1 พ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวต่างๆเนี่ยก็คือตอบโจทย์เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยอ่ะสำหรับวันนี้อ้อนจะพามาทัวร์ชมรอบคันมาดูรอบคันกันเลย เราเริ่มกันที่ด้านหน้าของเขาเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนั่นคือ Vigo Champ เนี่ย เขาจะมีอินเตอร์คูลเลอร์คุณผู้ชมขานี่เลยนะคะ ด้านบนของเขาคันนี้นะคะ เฉพาะไม่ใช่เฉพาะโฉมนี้นะคุณผู้ชมค่ะมีแบรนด์โตโยต้าเนี่ยเขาจะทำดีไซน์ออกมานะคะ ก็จะมีในส่วนนี้ ถ้าเป็นตัวแชมป์เนี่ยเขาจะมีอินเตอร์คูลเลอร์มาให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมแชมป์แชมป์เนี่ยเขาจะ minor change มา รู้สึกว่าจะเป็น 3 รุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบแชมป์ฉลองของเขาเลย เป็นตัวฉลองของเขาเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ด้านหน้าของเขาคันนี้มากับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ด้านล่างตรงนี้เนาะ มาด้วยนี่เลยนะคะ เป็นพลาสติกนะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ แล้วก็รมดำรมเป็นแบบสีแบบออกเทาๆมาให้ นะคะ แล้วก็คันนี้จะยังไม่ได้มีไฟตัดหมอกที่บอกเขาจะเป็นตัว J นะคะ ได้ในส่วนของไฟหน้าที่เป็นแบบฮาโลเจน เป็นหลอดไส้มาให้แล้วนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อย ข้อดีของหลอดไส้เลยคือ 1 ประหยัดนะคุณผู้ชมขาเปลี่ยนง่ายนะคะอะไหล่เนี่ยหาง่ายนะคะ ซื้อขายกันง่ายเนาะแล้วก็สำหรับคันนี้ที่เห็นเลยนี่คือแม็กของเขาคุณผู้ชมขาเรามาดูที่แม็กคันนี้เป็นแม็กขอบ 16 นิ้วนะคะ ขอบ 16 แล้วยังไม่พอคุณผู้ชมขาดู ถ้าเป็นปกติเนี่ยตัว J เขาจะไม่ได้เป็นแม็กแบบนี้นะเขาจะเป็นล้อกระทะมาให้นะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมให้มาเลยนี่คือ 1 เลยเนี่ยแม็กนะคะแม็กสวยๆเลยนะคะ ใส่มาให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็รัดยางมาด้วยยางใหม่4เส้นเลยคุณผู้ชมขานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ายางใหม่จริงไหมนะคะสำหรับคันนี้เป็นล้อขอบ 16 นิ้วนะคะ ยางใหม่ 4 เส้นเลยนะคะ เป็นปี 2022 นะคะ นี่เลย สัปดาห์ที่ 11/22 นะคุณผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ได้ล้อมาไม่พอได้ยางมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นี่เลยนะคะ กระจกมองข้างของเขานะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลย เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องภายในได้เลยนะคะ กันเลยนะคะว่าสวยไหมนะคะ สำหรับคันนี้คุณผู้ชมขาได้เป็นเบาะผ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลย จะเป็นเบาะผ้าสไตล์เขาก็จะเป็นในโทนของสีเทานะคะ ให้ในโทนของสีเทาก็สะอาดสะอ้านภายในสะอาดสะอ้านสวยงามเลยนะคะ สำหรับคันนี้สามารถเปิดได้ด้วยในส่วนของแคปของเขานะคะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของแคปของเขาตัวนี้สามารถเปิดได้แล้วก็รู้สึกว่าเบาะตัวนี้จะแยกเป็น2ตอนนะ2ช่วงนะคะ ก็จะเป็นหนังนะคะ ด้านหลังนะคุณผู้ชมค่ะความเดิมเนี่ยมีแน่นอนนะคะ สังเกตเลยว่านี่เลยนะคะ เดิมไหมเดิมจริงๆคุณผู้ชมค่ะน็อตทุกตัวนะคะ ไม่ได้มีรอยแบะรอยแกะรอยแงะนะสำหรับบานประตูตรงนี้ของเขานะคะ ก็ดูได้เลยนะคะว่าเดิมจริงๆ ถ้าหากยังเดิมไม่พอเรามาดูที่เมคอาร์คนะคะ เมคอาร์คของเขานี่นะคะสำหรับ เจ้าคันนี้นะคะก็ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้มีรอยแกะรอยแงะรอย ทำมานะคะ ทีนี้เราดูในส่วนของด้านในไปแล้ว เดี๋ยวอ้อนจะพามาดูในส่วนของด้านหลัง แล้วก็เราจะไปดูที่ห้องเครื่องกันนะคะ แล้วก็ แต่อันดับแรกเราดูที่ด้านหลังกันก่อนสำหรับรุ่นนี้คันนี้คุณผู้ชมขาเขาจะได้มานั่นคือนี่เลยจะเป็นโลโก้ของเขานะคะ Hilux Vigo Champ นะคะ ตัวนี้เป็นโฉมแชมป์เป็นรุ่นตัว J อย่างที่บอกนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของกันชนท้ายมาให้ด้วยนะคะ มีกันชนท้ายให้จะเป็นแบบโครเมียมแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า liner เป็นยังไงบ้าง liner ของเขาเนี่ยมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้เนาะก็จะมีร่องรอยของ การใช้งานอยู่บ้างนะคะ ตามอายุการใช้งานของเขา แต่ว่าไม่ได้ มีส่วนนะในการใช้งานหรือว่าใครที่ได้ไปแล้วอยากเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าเจ้าของเดิมให้มาเนี่ยก็คือยังสวยอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องคนขับนะคะ เดี๋ยวเราอ้อนจะพามาดูโปรโมชั่นวันนี้ร้อนแรงแน่นอนคุณผู้ชมค่ะได้เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับภายในของเขาห้องคนขับของเขานะคะ คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวอ้อนจะพามาดูว่า สวยเดิมยังไงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะ เครื่องสตาร์ทแน่นๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับเลขไมล์ของเขาเปิดกันที่เลขไมล์เลยแล้วกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 150,000 นะคะ 407 กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถปี 13 เนาะก็ผ่านมาแล้วประมาณ 8 ปีนะคะ เฉลี่ยแล้วเนี่ยวิ่งปีหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้เยอะเลยนะคะ สักประมาณ 18,000 นะคะ ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคุณผู้ชมขานะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะได้ในส่วนของพวงมาลัยมาให้นะก็คือจะเป็นแบบ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้เป็นหนังแบบไอ้นี่นะคุณผู้ชมขาแต่ว่าสวยกริบอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ในส่วนของเครื่องเสียงเดิมๆมาเดิมๆนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวออนเปิดให้ชม
งเพิ่มขนาดหัวมันและเพิ่มน้ำหนักสนใจโทร
ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับในส่วนของวิทยุของเขาก็สามารถฟังได้ปกติใส่ ใส่แผ่นได้ด้วยตัวนี้นะคะ ก็แอร์นะคะก็ยังคงเป็นแบบหมุนอยู่นะ เป็นแบบ manual นะคะ นี่เลยปรับหมุนแบบ manual อยู่นะ เป็น ตามสไตล์ของเขานะคะ ในส่วนของ Toyota Champ เนาะ นะคะ แล้วก็ส่วน power outlet หรือว่าเป็นในส่วนของ USB ก็ยังมีให้เหมือนเดิม เช่นเคยด้านล่างของเขาตรงนี้นะคะ ก็มีมาให้ มาพร้อมกับนี่เลยคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชมขาเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ที่บอกได้เลยว่าในส่วนของความประหยัดน้ำมันของเขาอ่ะมีให้แน่นอนนะคะ สำหรับตัวนี้เขาเป็นรุ่น J ก็จริงคุณผู้ชมขาแต่ว่าได้ในส่วนของไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะ กระจกก็ตามนะคะ หรือว่านี่เลยกระจกมองข้างตัวนี้สามารถ พับได้เพราะว่าเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยคุณผู้ชมคะ นะคะ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับ ออปชันของเขา ในส่วนของออปชันน่ะต้องเข้าใจนิดนึงว่า ตัว Vigo เนาะเขาอาจจะไม่ได้ออกแบบในส่วนของออปชันมาให้มากมายมาให้เยอะนะคะ แต่ว่าความคุ้มค่าของเขานะคะคันนี้มีให้แน่นอนสำหรับใครที่หนึ่งเลยแหละ มองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ เอาไว้ขนเงินขนทองทำธุรกิจต่างๆ ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากสำหรับ Vigo Champ นะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ในส่วนของการ service เนี่ยอะไหล่ต่างๆเนี่ยถือว่าโอ้โหคุณผู้ชมค่ะคุ้มค่าคุ้มราคาหาง่ายมากนะคะ เดี๋ยวออนจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยว่าเครื่องยนต์ 2.5 เนี่ยที่บอกว่าประหยัดน้ำมันเนี่ย ประหยัดน้ำมันแค่ไหนแล้วก็เครื่องเนี่ยสวยเดิมจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องของเขาก็คือเป็นแบบสวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้เป็นดีเซลนะคุณผู้ชมขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2.5 นะคุณผู้ชมเป็นเครื่อง 2.5 เนี่ยบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ แต่ว่าในส่วนของการประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของผู้ขับขี่เป็นหลักเนาะคนที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยเป็นหลักเลยนะคะ แต่ถามว่าเขาประหยัดน้ำมันไหมก็ถือว่าโอ้รุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันได้ ถือว่าดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเดิมของเขากันดีกว่าว่าเดิมยังไงสวยยังไงสำหรับเครื่องยนต์ 2.5 ที่ให้นำเสนอมาในวันนี้นะคะ คันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ Common Rail ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวยเดิมจริงไหมนะคะ นี่เลยซูมกันนิดนึงค่ะตากล้องขานะคะคานหน้าของเขาเนี่ยถ้าดูว่ารถเนี่ยเดิมจริงไหมนะคะ องค์ประกอบพวกนี้จะต้องอยู่หนึ่งเลยนะคะ แผ่นเพลทของเขานะคะนี่ ต้องอยู่ครบสวยตรงรุ่นนะคะ ปี 2013 นะคะ ต้องสวยต้องตรงรุ่นแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแก้มข้างคานหน้าสิ่งที่มีเลยสำคัญเลยนี่นะคะ นี่ นะคะ ด้านซ้ายด้านขวาจะต้องมีโลโก้อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลขนะคะ number นะคะ 5 ตัวของเขานะคะโตโยต้าเนี่ยเขาจะทำมาแล้วคือจะมีเลข 5 ตัวอยู่ด้านหน้านะคุณผู้ชมคะแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นให้มานั่นคือโลโก้ของโตโยต้าอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือสวยเดิมเลยนะคะ ดูเลยซูมดูเลยว่า1นะคะ รอยตะเข็บเนี่ยก็คือสวยเดิมๆเลยนะคะ นี่ก็คือยัง นิ่มๆอยู่นะคะ นี่เลยนะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสำหรับคันนี้ก็คือสวยเดิมจริงๆนะคะสำหรับคันนี้คุณผู้ชมค่ะใครที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาหาได้เลยนะคะไม่อยากที่จะพลาดสำหรับ1เลยนะคะ รถที่สวยๆสภาพดีอย่างนี้ปี 2013 ก็จริงแต่โอ้โหสภาพนี่สวยคุ้มเกินราคาแน่นอนคุณผู้ชมคะ1เลย ได้แม็กมาให้พร้อมยางใหม่4เส้นคุณผู้ชมขานะคะ เป็นตัว J ก็จริงแต่1เลยเป็นไฟฟ้ามาให้แล้วคุณผู้ชมขาไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยคือสวยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับวันนี้นะคะ ราคาที่อ้อนจะมานำเสนอนี่ก็คือโอ้โหคุณผู้ชมขาพลาดนี่คือโอ้โหไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ 2.5J ปี 2013 คุณผู้ชมขาได้เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้สงวนราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ 379,000 บาทนะคะ ผ่อนง่ายๆ สบายๆ คุณผู้ชมขาไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้ออกง่ายทุกอาชีพ เดี๋ยวสำหรับค่างวดของเขาเนี่ยเอาแบบที่ไม่ดาวเลยนะคุณผู้ชมขาแบบที่ไม่ดาวเลยเนาะคันนี้นะคะค่างวดจะอยู่ที่ 6,953 บาทนะคะ 84 งวด ผ่อนยาวๆ 7 ปีไปเลยสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะคุณผู้ชมขาสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนเงื่อนไขแบบไหนโอ้ยพี่อยากได้รถแล้วก็อยากได้เงินไว้ทำทุนกลับบ้านด้วยเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่านอกเหนือจากเงื่อนไขเนี่ยอยากได้แบบไหนคุณผู้ชมขาจัดให้ได้เพียงแค่โทรยกหูมาหาออนแอนเท่านั้นนะคะ ที่เบอร์ 0615415387 ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์ standby รอรับสายคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้อ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมว่า รถสวยๆ ราคาดีๆ สภาพเนี่ยใหม่กริบๆเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าไม่นึกถึงมงคลคาร์เซ็นเตอร์นี่คือไม่ได้เลย คุยง่ายอนุมัติไวนะคะ รู้ผลรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้อ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ